ตรงนี้เหรอครับ
เอาตรงนี้ก็ดีสบายดี
ตรวจได้นึกว่าเด็กเอากระสอบมาใส่
เดี๋ยวไปพูด
ตรงไปเลยก็ได้นี่
เอ๊ะโคกตะดินมันต้องไปทาง
ตรงไปทำไมเราก็จะไปผ่านนี่ก็ได้ดูโคกใต้ดินหน่อย
ไปซ้าย
ดูใบไม้ ใบไม้สีทอง เนี่ย
เอา สีทองแดงแล้ว
นี่มันทองแดง
ไม่มีอะไรทำกินก็มาเก็บเอาใบไม้ทองแดงเนี่ย ดีๆก็มายีทองแดงเนี่ยเอาไปทำขายได้
ได้ปุ๋ยเยอะมากค่ะ ไม่ไม่ต้องทำอะไร
อาจจะขายดีกว่าลูกสู่แดนก็ได้นะ
ทำแต่กวาดใบไม้ก็ไม่ตกงานนะ
เอาไปโชว์
ใช่
ขายขายขาตั้ง
ที่นี่กวาดแต่ใบไม้ก็ไม่ตกงานหรอก
โคตรได้
โอ้รถใครนี่ดูดิเนี่ยก็ฝุ่นเต็มเลยไม่ได้มีใครมาแตะต้องเลย
ก็แข่งกันว่าใครจะฝุ่นมากกว่ากัน
เออรถใครอ่ะ จอดให้ฝุ่นจับ
รถเขาบริจาคมา
ไม่สนใจ
ยังไม่ได้ซ่อมมั้งครับ
ก็ยังดีอยู่นะ
ได้ดีทำบริจาครถทางสันติ
นั่นแหละมีแต่รถแก่ๆเอามาจากบริจาค รถดีๆไม่เอามา
บริจาคให้มาซ่อมใช้ครับ
ค่ะนี่นี่แค่กวาดแถวนี้ก็
ปัญหาเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวมีเป้าอยู่ค่ะ
นี่ใกล้แล้วนี่มื่นก็แล้วแล้วเนี่ย
เออ
ปีไหนคะมือปีไหนคะ
เอาแล้วมันเคยไปถึงไหมล่ะมืออื่นเคยไปถึงไหมล่ะ ไม่เคยถึงนาทีละมืออื่น
ทำไมดู
ไม่
ต่ำลง
ไม่หมดนะเนี่ย
ดูมันต่ำลงกว่าเรือลำเดิมนะ
เฮ้ย เขาจะเอาขึ้นเรื่อยๆอยู่เป็นลงที่ไหน
เอาเดิมเนี่ยนะไอ้น้ำเก่ามันนั่งขึ้นไปอีกประมาณฟุตหนึ่งอ่ะ
อีกตั้งเยอะ ไม้นี่จะพอเปล่าเท่านั้นน่ะ นี่อีกตั้งเยอะนะ
มันผุมากเหรอครับถึงรื้อใหม่
ก็มันผุที่เขาจะเอา
นั่นเองก็มองโตเห็นหมดเลยโตมีตาเบิ่งหมดเลย ก็มองเห็นเห็นอยู่มัน
มันผุเขาถึงเอาออก
ให้ให้ช่างสแตนเลสมาทำเลยขอบ แบบที่เรือลำนู้น
ใช่ใช่ต้องทำหมด มันยังไม่เป็นรูปทรงก่อนนี่เป็นรูปทรงเราถึงจะต้องเอามาเติมเหล็ก มันยังรูปทรงยังเสร็จ
ก็ได้กินเห็ดได้นะ
รูปทรงเสร็จเราถึงจะเติมเหล็ก ไปเรื่อยๆ
ทำคิ้ว
สะพานนี้ดูกว้างกว่าอันใหม่นะนี่
อ๋อมีความสุขเว้ย ดูต้นไม้มีความสุขเว้ย
โค้งสูงกว่าอันนี้อีก
ดีดิน รู้ป่าวรถต้นไม้เนี่ยมันออกดอกให้ดูเห็นไหม
เพราะท่านบอกกันนะว่ารดรดน้ำหรือเปล่าฉันต้องรดทุกวันเลย
ค่าตอบแทนคือออกดอกให้ดูไง
ท่านไม่ต้องไปรดเมโลเลยมันก็งามเนี่ย
เหลือสนามหญ้า
แต่เอากองมาจะให้ต้นนี้ขึ้นแล้ว
เออเดี๋ยวมีน้ำหญ้านี่ก็มากันแล้วก็เนี่ย ก็ยังไม่ได้ทำดินเลยทำดินแล้วก็โหปลูกน้ำหญ้าขึ้น ฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เรือ
รังแตนจะไปมองเห็นอะไร รังแตนจะไปมองเห็นอะไร
ไหน
ดูรังต่อ
อะไรพี่นิ่ม ต่อหรือเปล่าคะ ต่อหรือเปล่า
เออแตนแตน
แตนบอก
ไหน
เนี่ยอยู่เกาะเรือเนี่ย
อ๋อขอบเรือเลยอ๋อ
ที่ที่เรือเรือฟ้าก็มีค่ะมันไม่ต่อยเลย มันไม่ต่อยเลยแล้วก็ปล่อย
ก็ดีแล้วก็ดีแล้ว
มันเป็นศิลปะอะหลวงปู่
เออ
ไหน อันล่างเหรอ
บอกบอกว่าเรือมีชีวิต
นี่ไงก็อยู่ในภาพนี่ไงไม่เห็นหรอ ตรงนั้นใช่ไหม
มีเออเออขวาบีขวาบี
อันนู้นเหรอ
เออ
อ๋อผมก็เห็นแล้วหยักๆนั่นน่ะ
ลงนิดนึง
พอแล้ว
ลงลงลง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอ้ยเกินละ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแตน
ย้ายบ้านไปใหม่ภูมิพุทธก็จะเหงาเหงาหน่อย เพราะว่าไม่มีเพื่อน ต้องรอตอนเย็นเย็นเพื่อนมาเล่น
ใครหนึ่งฟุต
ภูมิพุทธ บ้านใหม่ของเขามันไม่ได้อยู่ในหมู่เพื่อนไงครับ บ้านใหม่เขาไปอยู่เฟสหนึ่งแล้วมันไม่มีเพื่อนนะ เมื่อวานเขาก็นั่งรอเพราะว่าแม่ดินสอเนี่ยเขาจะพาลูกๆไปเล่นตอนห้าโมงเย็นทุกวัน
มาแล้วป้าเทียน
รอเพื่อนไม่มาเลยกลับไป
ยายหมวย มาเดินหน่อย
โอ้ยเป็นหนุ่มแล้ว
อ้าวอยู่นี่เหรอ
ย่าเปิดให้ดีๆ
ป่องเยี่ยม
แล้วกลับลงมานั่งตรงนี้อ่าขี่จักรยานไปเลยหน่อย
นาฬิกาขอ
อ๋อเมื่อกี้ตอบไลน์มาอลิคิดว่า
โอ้เดี๋ยวนาฬิกาโก้ด้วย
ยังได้นาฬิกานั่นแหละเฮ้ย ขอไม่ได้หรอ
ทำไมหน้ายายหมวยงองอแล้วจ้า
หมวยตกบันไดด้วย
โอ้
สามขั้น
ทำไมไม่กระโจนอ่ะ
โอ้
ทำไมไม่กระโจนเลย
ฟังนิทานไหมฟังนิทานไหม
ไหนป่องเยี่ยมกี่โมงแล้วครับ กี่โมงแล้ว กี่โมงแล้วครับ ดูดิ กี่โมงแล้ว
ไม่ยอมบอกเลย
จระเข้
ไปอยู่ คลองสิบสามเป็นตัวดำปี
ใครไปเล่นน้ำแล้วยกมือขึ้น
ร้อยสิบสาม
ยกมือขึ้นใครไปเล่นน้ำมาแล้ว
ไปเล่นน้ำหรือเปล่าครับ
เมื่อวานไปยังไม่เต็มดี
หน่อย
ตื่น
พอแล้วมั้งสามคน
โอ้โห
เอกไม่ยอมหรอก
มันอยู่ที่วิบาก
มันอยู่ที่ว่าตกลงมันจะสุดไหม กับเปียมันจะสุดถ้ามันสุดเองก็จบ ถ้ามันไม่สุดมันก็มีเยอะ
แม่สมหมายก็เคยอ่ะเขาเรียกถึงแม่ซีดีก็เคยบอกผมบอกว่าเขาจะให้เอกเนี่ยบวชเป็นสมณะ
เออ
ตอนที่เขาคบกับอดีตแฟนผมนะเขาบอกว่าเนี่ยลูกเขาเนี่ยจะเป็นสมณะเขา คือเจ้าเอกนี่แหละ
เป็นในเอี้ยมนี่แหละ
เออ เพราะว่าคนนี้เขามีแววมากกว่าคนน้อง คนน้องนั้นเขาไม่
อ้าวของใครเนี่ยของใครเนี่ยงูใคร
กาดมี
ไม่ใช่หรอก
ไม่ง่าย
ไม่ใช่ได้ยัง
จิมหรืออะไร
จริงของจริง
เหรียญเหรียญสิบ
เหรียญบาท
เหรียญบาทได้เหรียญสิบ
เอ้แต่ผมเห็นสตังค์หล่นผมไม่เก็บนะ นอกจากผมเห็นสตังค์หล่นมาจากกระเป๋าคนที่เดินอยู่ข้างหน้าว่าเอาไปคืน แต่ถ้ามันตกตามถนนผมไม่เคยเก็บเลย
ถูกแล้ว
ผมกลัวว่ามัน เอ มันไม่ใช่ของเราผมก็เลยไม่เก็บ
ดี
แต่ว่าถ้าเกิดว่า
สมณะห้ามเก็บเงินข้างนอก
ถ้าเห็นแต่เขาเดินอยู่ข้างหน้า
ถ้าอยู่ในวัดเราเรื่องรีบเก็บแล้วห้ามไปหา
ของ
ของถ้าอยู่ในวัดเรารีบเก็บเราไปหาเจ้าของคืนถ้าอยู่ข้างนอกห้ามเก็บเพราะเราไม่รู้ได้ว่า มันของใครต่อของใครเยอะเดี๋ยวเจอโจร ถ้าอยู่ในวัดแล้วก็มันเดินที่ของเรา
มีคนเก็บของได้ตอนที่ผมเปิดร้านที่สวนสยามมาให้ที่ผม ผมก็เลย ไปแขวนไว้ข้างหน้าร้านนะผมไป ผมบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่ของลูกค้าผมก็ได้เพราะว่ามันเป็นทางเดินผ่านหน้าร้านอยู่
มันไม่ ออกทางโน้นยังไง
เจ้าของบ้านมาดำสูงเลยเหรอ
ไปอั้นอยู่ยังไงมันถึงน้ำเยอะ
เราโน่
โอ้
มาแล้วเหรอ มีคามนี่
เด็กรถทะลุ
เออ
ลงมา ลงมาลงมาโชว์เลสเซ็ต ได้ลงลงลงมาลงมา
เพิ่งมาถึงเหรอเนี่ย
มาถึงมาถึง
มาถึง
วันที่สิบเก้าแล้วก็ ตอนนี้อยู่ในระหว่างลงพ่อครูถอยออกไปหน่อยได้ไหมคะถอยออกไปค่ะ อย่าเข้ามากำลังการเล่นไทย โอเค
เขาเก็บนั่นเลย
ไปหาน้องแก้วค่ะไปหาคุณแก้วค่ะ
เราไปแล้วรถนึงนะ
โอ้นั่นคนเป็นนั่นนะ
เออมันอันตรายไหมคะอย่างนั้น
เออเอานี่ก่อนสิ
ถ้ามันลงมา
เด็กเขาเขาไม่ได้ไปเร็ว
ไม่ไปเร็วค่ะ
มันไม่เร็วเท่าไหร่
เอ่อสุขภาพแข็งแรงดีค่ะแข็งแรงดีมากค่ะ
อ่าเยี่ยม มาก
You have morning walk?
นวดขาวแล้วบริ
Morning drive for me.
No morning ride, not morning walk, because you're in your car.
อันนี้รถน้องแก้วค่ะ
ผมไม่ขาวเลย
รถ ของน้องแก้วรถของคุณแก้ว
เราบริกินในนั้นนะนวดขาวแล้วนั่นนะบริกินใน
You don't wear mask. Where is your mask? Ooh.
When I go there, then. Of course.
Oh, don't worry, you not go out, go out from your car.
I don't go inside now.
Yes, it's all right.
หัดเว้าเล่าให้เราเว้าเล่าไปสอนให้เว้าภาษาอังกฤษแล้วเรา
มากันสามคนเลย
อ๋อก็จะใช้หมาเราแก๊งแก๊งเต็ม
เว้าภาษาภาษาอังกฤษเราก็ไปโลดเลยแล้วเว้าภาษาลาวนี่แหละ
แห่นาคมาเลยอ่ะ
ใครแห่นาคมา
แห่พระแกรแห่พระแกร
อ๋อแห่นาคไงแห่กระร้อน
ก็ร้อน
แห่กระร้อนนี่แห่ไปขอข้าวกิน
นับวันรอนะนับไก่นับไก่มาเมื่อไหร่
แต่ดีๆนี่ยากนะยากยากยอมรับเลยว่ายาก
ดีๆนี่มันโอ้ยไปทั่ว
ครับยากครับยากลูกบอกว่ายาก แต่ว่าเราก็ไม่ท้อถอยเราเอาจนได้แหละ
เอ้า
เพราะว่ายัง
ครูเก่งมันต้องมีเด็กที่ดื้อกว่าดิ
ใช่ครับใช่ก็น้องบัวก็ปราบมาแล้วน้องบัวตอนแรกน้องบัวยากนะยากมากเลยขนาดเจอพ่อครูก็ยังไม่กราบเลยน้องบัวแต่ตอนนี้เราก็เออยากแต่นี้ดีๆยากกว่าบัวอีกครับผมบอกได้เลยผมดูโอ้โหมันมันหนักจริง
ยังเด็ก
ทันทีละเคยให้ข้อมูลว่าทุกอย่างขึ้นอยู่ผู้ปกครองต้องตกลงเขาก่อนอันนี้สำคัญที่สุดอ่ะจันทีละให้กรรมฐานมาแล้วหัวหน้าใหญ่ประจำพุทธธรรม
นี่ถนนสีชมพูนะนี่
ขึ้นอยู่กับผู้ปกครองเขาแหละอย่างน้องบัวนี่แม่ใจเขาบอกว่าครูตุ๊กตีเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังไม่ได้ตีนะเรามีวิธีที่จะที่จะกำราบเขาได้อ่าเรามีวิธีใช้การกำลังนะมันเป็นขั้นสุดท้ายมันมีวิธีหลายอย่างโอ้ยตอนนี้รักคุณตุ๊กจะตายทั้งครอบครัวเลยทั้งครอบครัวเลยไม่ใช่เฉพาะน้องน้องน้องบัวทั้งพ่อชุมทั้งอะไร
น้องคุณนั่น
อืมเออไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นรุนเลยไปอยู่ไม่อยู่บ้านลาดป่ะ
แล้วเขาลงบ้านนาแล้วเขาไม่มาหรอกบ้านในเมืองอ่ะ
อ๋อ
บ้านลาดเมือง
ผมเดินผ่านทุกวันผมไม่เห็นไม่เห็นปุ๊บไม่เห็นรุนธรรมดาทักกันทุกวัน
จะรับไม่ไหวนะ
ฮะ
ถ่ายรูปมาให้ดู
ใส่นวมเลยนะ
ว่า
ใส่นวมแล้วใส่นวมแล้ว
เห็นว่าจะมีใครไม่รู้อีกคนมาจากศีรษะอ่ะชื่ออะไรเนาะจุ๋มจุ๋มเข้ามาบอกว่ามาขอสมัครเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมา summer เนี้ย เขาบอกจะมาลองที่ซัมเมอร์ดูก่อน ถ้าดีก็จะย้ายจากศีรษะมานี่เลย
บอกว่า ยิ้มเก่งมากเลย
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เอาแต่ยิ้มเอาแต่ยิ้ม
มันขำพ่อนะมั้ง บางวันก็ไม่ยอมเดินเลยบางวันก็วิ่งนำหน้า
วันนี้พยากรณ์อากาศว่าจะร้อนมาก
จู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  เสียงเหมือนใครวะ
เมื่อวานนี่สมองแจ่มใสเพราะว่าได้ห้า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 
แล้วจริงเหรอ
ชมลมหัวอยู่ดาวนะ
ชมกำลังชมนั่นขุนอยู่เหรอ
จับจับคู่หัวเราะ
เอกพ่ออยู่ไหนอ่ะบางสวนฟ้าเหรอ
ครับ
อ๋อ
เจ้าคุณอ่ะ
เวลาน้อย
แสดงแสดงเหมือน
ไม่มาเนาะมาแต่แม่
ครั้งแรกและครั้งเดียว
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าจะ
เออเออเสาเสาหน้าเนาะ
ทางนั้นอยากมาแสดงทางนั้น
ไฟใส่ฟันปลอมหรือเปล่า เตรียมเก็บดี
ว่าต้องให้นั้นพูด
อีกคนอยู่กับแม่เขาเหรอ
ผู้ใหญ่
ๆคนเข้าโรงเรียนแล้ว
เหรอ
มอต้นแล้วค่ะ
อ๋อ
ห้าห้าตั้งต่างอยู่มอต้นแล้ว
อ๋อหน้าต่างอะนะ
ไม่หอม
เอออาจารย์ไม่หอมพูดนะพูดนะ
ต่างอยู่มหนึ่งแล้วจ้ะ
ทำไมถึง
ไอ้ผู้ผู้หญิงป่องเอี้ยมนี่
ทำไมถึงใช้ชื่อหน้าต่าง เล่นคอมเยอะเปล่าวินโดว์
มันแค่น่าดูเลย
ฮะ
ใช่ใช่
มีอะไรโดนใจ
มันโดนใจ
น้องๆเลยต้องมาหาชื่อหน้าต่างให้หมด
เออ นั่นเนี่ย อันนั้นก็แปลว่าหน้าต่างเหมือนกันใช่ไหมครับป่องอะไรเนี่ย
ใช่ป่องเอี้ยมหน้าต่าง
อ๋อ
แต่ทีนี้พอผู้หญิงอะไรวะ เลยไปเอาผักแต่ พันปัญชลีปัญชลี
แต่ว่าหน้าต่างกันเหรอครับ
หน้าต่าง
ตระกูลหน้าต่าง
บัญชรบัญชรบัญชรหรือปัญชลีผู้หญิงก็เป็นปัญชลี
แต่ยังไม่ตอบคำถามลุงอาลีเลยว่าทำไมถึงใช้คำว่าหน้าต่างอันแรก เล่นคอมเยอะหรือเปล่าวินโดว์หรือเปล่า ไม่เกี่ยว แล้วก็งั้นก็ต้องมีคำอธิบายว่าทำไมมันถึงเริ่มที่หน้าต่าง
โอ้ยอย่าว่าแต่หน้าต่างเลยชื่อจริงยังหยุดตะวันน่ะ โอ้ย เออชื่อจริงเขายังหยุดตะวันเลย มันเก่งแน่ ขนาดหยุดตะวันอ่ะ
อาลีมีเหตุนะตั้งชื่อลูกอาลีมีเหตุนะวาวนี่ก็มีมีมีเหตุนะ แม่เขาโดนฟ้าผ่ามาแล้วตัวมันวาววาวเหมือนในการ์ตูน ผมก็เลยตั้งชื่อเขาว่าวาวเขาเคยถามผมว่าทำไมผมต้องต้องชื่อวาวพ่อ ก็ตอนที่แม่เธอท้องอ่ะฉันฝันเห็นว่าฟ้ามันผ่ามาทางหน้าต่างอ่ะ แล้วก็ตัวเขามันเหมือนในการ์ตูนอ่ะ เหมือนโดนไฟช็อตอ่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วระวังรถระวังรถ
นึกว่า
รถสองตารถสองตา
เลยได้ตั้งชื่อว่าวาวปลา
เฮ้ยได้
รถสองตา
มาส่งสัญญาณหน่อยครับ
ไม่นี่ยังใส่ได้อยู่ดินี่
เออได้นั่นน่ะ
อ๋อนี่จะลืมแล้วนะ
นี่เลยหัวหนึ่ง
เออมันหล่นจากรถคันเมื่อกี้ไงฮะ
อันนี้
หล่นจากรถคันเมื่อกี้นี้
เอาไปสำรวมเอาไปผสมกับหมู
ป๊อปอายวันนี้วันนี้สนใจเลยป๊อปอาย
เอ้ยมันโรยหลายปวด
ก็แล้วละเนาะคนเก่ง
ว่าจะบอกอยู่ไอ้ต้นเหลืองไม่หยุดมันเหี่ยวหมดแล้วข้างทางอ่ะ
ภารกิจหอมเยอะค่ะ
ภารกิจหอมบอมันถอนง่ายนะมือนี่มันถอนง่าย
หัวใหญ่ดีนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
โอ้ยบักเลย
ยังยุ่งอยู่มาตรการพ่อ
หัวบักใหญ่เลย
เฮ้ย
หอมตื่น
หอมตื่น
เนี่ยมันใหญ่กว่ามูนี่มูนี่บนใหญ่ทอได้น่ะมันใหญ่พะโรน่ะอันนี้มันน้อยน้อยกว่านี่เห็นป่ะนั่นหัวนั่นบักเพิกเลยนะเลือกเอาไปด้วย
เลือกเอาแต่สีแดงๆเลยนาราคีรีเอาไปกิน
เป็นไร
นาราคีรีไปกิน
สากาฮาริไม่ใช่นาราคิรี
นี่เด้นี่เด้หัวนี่เขาก็ใหญ่อยู่นี่
ไม่ต้องตกใจครับไม่ต้องตกใจ เคยเป็นครับ เคยเป็น ว่าไงช่างภาพ
พ่อครูตอนอิสลามมาขอตังค์เด็กพ่อครูตอบเขาดีมากเลยค่ะในในสตาชีวิตนะคะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเขาบอกว่าพ่อครูมีเมตตาอยู่ในทีพ่อครูมีเมตตามากเลยเลยมากล้ามาขอ ในเออไอ้นะก็มาพูดในรายการ
เอาไปบวอนแล้วค่ะรถหนึ่ง
ได้ประมาณสองตันครับไร
บ่มียังหรอกินให้หอมเลย
หัวใหญ่ไม่ค่อยใหญ่
มันหอมอ่ะกินมันให้หอม
ปีนี้มันยังไม่ลงตัว
อ่า
เขาเอาเขาเอาพืชนี่ยุดทั้งเทิงน่ะงามกลัวใหญ่กลัวแต่ว่ายุดนี่นี่เป็นปีแรกได้ซ้ำนี่รู้ว่าโอเค
ปีแรก
แม่น
อันนั้นเขาก็ปีแรก
เขาเขาเขาปีแรกในการยกล่อง แต่ว่าเขาปลูกไอ้ไอ้พืชน่ะเขาปลูกตลอด
เอานะขนาดนี้ก็ดีเพราะแห้งหรอ
ที่มันไม่เป็นโรคเลยครับ
เออมันดีเพราะแห้ง
มันไม่เป็นโรคเลยลิมูนปีที่แล้วเป็นครึ่งต่อครึ่ง
แม่น
มันเน่า
เล็กๆอาจจะแบบเนื้อแน่น
คงจะเป็น
โอ้ยเราดอกพักพักเออดอก
ติ้วว่า
แมน
กระโดน
ดอกกระโดน
โดนใหญ่
โอ้นี่ย่ำย่ำเนี่ยไป
กามแมนอยู่กับพ่อท่าน
เนี่ย
กินกับปนกัน
ย่ำ
แมนไม่ใหญ่
กับปนกับแจว
ไม่ใหญ่กินกับแจวหอดหน่วยมันน่ะหน่วยอ่อนมันน่ะ
นั่งออกกับพ่อท่านต้น
อืม กำลังโรย กำลังโรยโรย
ทำอะไรได้
ไปกินกับน้ำพริกก็ได้ค่ะ
ได้หมดแล้วกินกับลาบก้อยได้หมดทั้งนั้น
มันจะหล่นตอนเช้าเยอะมากเลยค่ะ ตอนเช้า
มันหลายโพดโอ้ยมันของกินหลายโพด
เพราะตอนเช้าไอ้ตรงสนามที่ว่าจะเฮ็ดสนามยานี่ มันมีบ่อน้ำน้อยๆเนี่ยถมเลย
ก็ได้ถมก็ได้มันบ่ไปเห็นยังมันไม่ได้เรื่อง
ไปเฮ็ดน้ำพุเลยอ่ะมองนั่นเฮ็ดน้ำพุที่เลย
บ่ต้องพูดหรอกถมเลยก็ได้
คิดว่ามันต้องมีทางอยู่บ่คะหรือว่าเขาปูเป็นลานใหญ่ไปเลย
ลานใหญ่ไปเลย
บ่บ่ต้องมีทางแบบว่า
เดี๋ยวมันจะเกิดเองลานทาง
ทางได้เกิดเองเนาะ เพราะว่าเบียร์ว่าไว้ให้มันมีทางให้รถเขาได้นะคะ
อ๋อมันมีทางขอบๆเนี่ยเขาไปยังทางในให้มันเป็นหญ้า ปูหญ้าให้มันเขียว อึมเต็มสนามเออนอนไงเออไผเล็กหน่อยมาก โอ้ยนอนดินเลยเล็กหน่อยมากมันก็จะมา
ค่ะพอทานเพราะว่า
อุ้ยมัน
สุวรรณเบิง
มันมัน
เดี๋ยวแต่สีแดง
เออ
สีแดงมีไหม
มันต้องเอาหน่วยใหญ่ๆ
สุวรรณเบิงดินไว้สิพวงอยู่ค่ะพอทานดินเหนียว
เฮ้ยไปสิใหญ่สิน้อยจังได้เข้าปากยำแหลกละเอียดเมื่อแต่ละลงท้อง
พอท่านจอยแล้ว
เออนั่นละ
พอท่าน
พูดพูดพูดลูกเอาทั้งถุงดีกว่า
ยืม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 มาถ่ายรูปหน่อยสีแดงมาสีแดงมา
นี่ถงมือไผเลยนี่ทิมเลยเนี่ย นะ ทิมถงมือเลยเนี่ยนะใส่แล้วก็ทิมเลย
ของแม่มถอดซื่อๆหลวงปู่
ถอดซื่อๆจังไรในทิมเรา
ว่างไป
ยืมสีแดงหน่อยจะถ่ายรูป
นั่นไง
คือไม่มีหัวแดงหัวเดียวอ่ะ
อุ้ยมันหลายหัวอยู่ค่ะแต่ว่าหนูมันหัวนี่หนูก็เลยเย็บไว้
อาหารอินเดียเพื่อนจะมักหัวแดง
จะถูกจะแพงขอให้แดงไว้ก่อน
แต่มันหวานเลยหวาน
จะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อน
มันจะหวานอ่ะน้ำ
ตกลงแล้วไปเข้านั่นเหรอ
เข้าไหมครับ
ไป
หมดแรงยังครับ
ยังไป ย่างต่อ ยังบ่ท่าน ยังบ่ท่านครบ
ทางโน้นต้องถามโน้นนะพอก่อนคุณ
นะ
โลหกห้าพอได้
ทิศนี่โลหกแล้วเหรอ
สวยสงดี
เจ็บแอวแล้ว
โลโล โอ้นั่งกับพื้นเลยเว้ย
ไปไปไป ไปเด็กดีต้องเดินไป
ต่อต่อเลยลัดลงนี้เลยนี่ลัดลงใกล้ๆนี่
เข้าป่าแล้ว
ไปไป
เข้าป่า
อ่าเดินแข่งกันมา
จะนับ
ถ่ายรูปหลวงปู่ให้ดูดิ
จะนับ
ยังไม่ร้อนมั่งเนี่ย
เอ้ยกด
นั่นนั่นชึก
เออ
ไหนมาถ่ายแล้วไหมหลวงปู่ดู ไหนอ่ะ
หลวงปู่ดูนี่
ไม่เห็นมีเลย
มามาเดินแข่งกับหลวงปู่ดีกว่า
ไหนมาดูสิ
เตรียมไปไม่ได้เว้ยตรงนี้
จักรยาน
นะ เตรียมมาได้เปล่า เอาจักรยานมาได้เปล่าเนี่ย
นี่ลงนี่เลยนี่ลงหลัดลงไปเลยนี่ใกล้ๆนี่
ลัดลัดทองไอ้ทอง
สั้นเปล่า
อ่า
ทองหน้าเนี่ย
ประตูเปิดได้ป่ะ
อ่าเนี่ยลงนี่เลยนี่
ลัดธงเนี่ยวะ ลัดธงหน้า
นี่ก็ทางแปดลงไปเลยนี่
ไปได้ไหมของเยี่ยม
ป่องเยี่ยมตรง
หนักเลยป่องเอี้ยมหนัก
อ๋อมาถ่ายแล้วพ่อตัว
ตัดตัดนี่เลยเนี่ย เส้นทแยงมุม
นี่ นี่เหรอคะ
เนอะตัดเส้น เดินสี่สามเหลี่ยมเนี่ยมันดาวยาวไปเส้นแสดงมุมสั้นขึ้น
นี่ไปตามทางนี่แหละครับ
ลงนี่เหรอฮะหรือไปตรง
ไปตามทางไปตามทาง มีทางอยู่ เออไปหันมันปีนเขาด้วยนะ
โอ้นี่มีต้นข้าวเป็นทางอยู่เว้ย
มีข้าวด้วยครับข้าวรอยหยอด
ค่ะ แต่ขาดน้ำอ่ะ
รอยหยอดข้าวอยู่ ขาดน้ำนี่แสดงว่าไม่ใกล้มูลเนี่ย ไม่ติดมูลก็เลยขาดน้ำ
ข้าวขาดน้ำ บัวแรงน้ำ ข้าวขาดน้ำ
ใครบอกว่าฝนจะมาหน้าแตกบอ
ไปที่อื่นเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่า
<laughs> มามันมาเหมือนกันแต่มันไม่ตก
มา มายี่สิบเปอร์เซ็นต์
มันมามันมาแต่มันไม่ตกไงมันมาเยี่ยมเฉยๆแล้วมันก็ผ่านเลยไป
มีฝนยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
โคราชอะไรนั่นเหรอ
มาเยี่ยมยามอยู่ แต่มันไม่ตกให้
หลายเรื่องนะเนี่ยน้ำจะท่วม
<laughs>
อะไรนะพันเปอร์เซ็นต์
เครดิตเริ่มเสียแล้ว
หลายเรื่อง
จะลงอะไรเนี่ยโอ้โหไถซะ จะลงอะไร
ภูเขาเนาะ
เออ ชอบไถจริงๆ ไถแหลกลาน
พาเด็กไป โอ้ ไปไหนเนี่ย
กลับไปลงน้ำแล้วเหรอ กลับไปลงน้ำแล้วเหรอ
เขาจะขุดสระบัวให้ขุดน้ำแห้ง
อ๋อแล้วก็ทำเป็นบ่อไปถึงตรงนั้น
โหนี่มันสุดยอดพญานาค
ของปั๊มเก่า Santi Asoke ท่านจำได้ไหมที่เอามาให้
เออ
ใช้ได้
สิบสองนิ้วเอง หลักสิบสองนิ้ว พญานาคพญานาค อยู่ใต้บึงบาดาลนี่ไง เป็นไงอ่ะ
อ๋อ จอดที่นี่แล้วเหรอ
แบตมันอยู่ข้างล่างเลยไงตาม
แต่มันอยู่ข้างหลังแล้วแต่มันวิ่งไม่ได้
กระแทก
เบรกครับเบรกมันเบรกไม่เบรกมันไม่อยู่ครับ
โอ้ยดิบูบีบูบีหมดเลย
เออ มันไม่ได้มาเร็วมันกำลังจะเข้าจอดโอ้ยถ้ามันขณะวิ่งมันไม่จะเหลือเหรอครับ คือรถกำลังจะเข้าจอดแต่มันจอดไม่ได้อะจอดไม่ได้ผมก็ต้องหาที่จอด
โอ้ ย
แค่นั้นเองไม่ได้ไม่ได้ขณะวิ่งกำลังจะ จอดอยู่แล้ว มันก็เลยเป็นนิดหน่อย
มาทายกันว่าอีกห้าปีเสร็จไหมลำนี้ อีกห้าปีห้าปี
เสร็จครับ
เสร็จไหม มาทาย อีกห้าปีเสร็จไหมลำนี้
เสร็จ
มันก็ตั้งแต่มันยังไม่มันไม่เป็นท่าเลยมันมันโอ้โหเศษไม้กองกองมันขึ้นมาขนาดนี้มัน อ่ามันก็เก่งแล้ว
แค่ห้าปีนี่ ครบรบอายุเท่าไหร่
<laughs> จะสามสิบแล้ว
ไม่ถึงนะ
น่าจะเกิน
ฮะเกินเหรอ
เพราะตอนนี้อยู่ ปวสปี
ที่สี่แล้วเหรอ
สอง
เอ้ยยังไม่ถึงยี่สิบห้า
แปดเก้าน่าจะประมาณยี่สิบ ตอนนี้มาประมาณยี่สิบเอ็ดเนี่ย
โอ้ย ไอ้ห้าปีก็ไม่ถึง เรียนจบพอดี
ประมาณยี่สิบห้า
น่าจะถึง
เฮ้ยไปกังวลอะไรตัวเลข มันแค่ตัวเลขไม่เกี่ยว เราก็ทำสังขารของเราไป ตัวเลขก็ยังหัวมันนี่
แต่เมื่อเช้านี้มีนัยยะ ร้อยสิบสอง เขาไปชุมนุมกันก็เรื่องร้อยสิบสองนั่น
โอ้
เมื่อเช้านี้ค่าน้ำตา